สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ เราจะมา รีวิวเรื่องการใช้โปรแกรม Capture หน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ โปรแกรมที่แนะนำวันนี้ก็คือโปรแกรม Ocam นะครับ สำหรับ โปรแกรม Ocam นะครับ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้ วิธีการดาวน์โหลดนะครับ สำหรับวิธีการดาวน์โหลดเราก็ไปที่ เว็บนี้นะครับเว็บนี้แล้วผมจะวางลิงก์นี้ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Google Chrome นะครับ แล้วก็วาง ไว้ตรงนี้แล้วก็ Enter เข้าไปเลยนะครับ Enter เข้าไปเลย แล้วก็มาดาวน์โหลดตรงนี้นะครับOcam ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไป คลิกเข้าไป หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับของ Ocam แล้วก็ ลาก เมนูบาร์ลงมานะครับ แล้วก็มาคลิกดาวน์โหลดเอาที่ Ocam EXE นะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะไปอยู่ในเครื่องของเรานะครับ ซึ่ง เครื่องของผมอยู่ที่ ดาวน์โหลดนะครับ อยู่ที่ดาวน์โหลดก็มาคลิก เราจะ install โปรแกรมนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วคลิก run นะครับ คลิก run เครื่องก็จะทำงานไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นก็คลิก yes นะครับ คลิก yes ก็เลือก English นะครับ ก็คลิกโอเคโอเค ตรงนี้มันจะขึ้นหน้าต่างขึ้นมาตรงนี้เราก็ไม่ ถ้าเดิมมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ I do not accept นะครับ agreement ซึ่งตรง next ตรงนี้มันจะไม่ active นะครับ เราก็จะมาคลิกตรงที่ I accept the agreement นะครับ แล้วก็คลิก next ไปนะครับ หลังจากนั้นโปรแกรมก็จะรันนะครับ ก็เกิดจะ install โปรแกรมเข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้ขอข้ามจุดนี้ไปนะครับ ของผมรันแล้วนะครับ รันแล้วหน้าตามัน ก็จะออกมา ครับรันแล้วนะครับ หน้าตาก็จะออกมา แบบนี้นะครับ ซึ่ง เรามาดูที่เมนูของเขานะครับ ก็จะมีเมนูมี Screen Record ซึ่งถ้าเราจะ capture หน้าจอแบบนี้แล้วก็มาคลิกตรง Screen Record นะครับ หรือว่า เราจะ สำหรับวัยรุ่นนะครับที่จะ record เกมนะครับ เล่น บันทึกเกมก็มาคลิกตรงเมนูนี้นะครับ หรือว่าจะบันทึกเฉพาะเสียงนะครับ เอาไฟล์เสียงโดยเฉพาะก็มาคลิกที่ Audio Recording ตรงนี้นะครับ ส่วนเมนูของเขานะครับมาดูนะครับ ก็มี Option Regis นะครับ หรือว่าท่านจะซื้อโปรแกรมนี้นะครับ มาใช้ได้ตลอดชีพนะครับ ก็มาดูที่ Option แค่นั้นพอนะครับ ซึ่ง เขาก็จะมี ด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะมีเมนูให้เราเลือกหลายๆอย่างนะครับมาดูที่ Record นะครับ Record ก็มีตั้งแต่ General นะครับ ซึ่งเขาจะ คลิก ตรง Include the cursor use tray icon นะครับ tray icon พวกนี้นะครับ พวกเกมพวก Resize ต่างๆ พวกนี้เขาก็กำหนดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ ขนาดอะไรต่างๆ หรือว่าพื้นที่อะไรต่างๆ เขากำหนดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องไปอะไรเพิ่มเติมมากมายนะครับ ขนาดเฟรมนะครับ ต่อวินาที สมัยนี้ก็ประมาณ 30 เฟรมต่อวินาทีแล้วนะครับ ถ้าใครอยากได้มากได้น้อยก็เลือกขึ้นลงตรงนี้นะครับ ทีนี้มาดูเสียงนะครับ sound ก็มีหลายอย่างให้เลือกนะครับ แล้วก็ มาเลือกเอาที่มันมีทั้ง ลำโพงด้านซ้ายลำโพงด้านขวานะครับ เราเอาแบบทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เลือกเอาเป็นสเตอริโอนะครับ การ capture นะครับ capture ตรงเมนู capture นะครับ เราจะให้ออกมาเป็นนามสกุลอะไรนะครับ ถ้าเป็น นามสกุล .png คือนามสกุลของ PNG นะครับ ก็จะเป็นภาพ ที่มีขนาดใหญ่นะครับ แต่ เป็นนามสกุลของ .jpeg นะครับ ก็เป็นภาพที่มีขนาดเล็ก ความละเอียดก็พอใช้ได้นะครับ เราเลือกเอาตรงนี้นะครับ เอาเลือกเอา JPEG นะครับ ส่วน Animate GIF นะครับ ก็ frame rate อะไรต่างๆ ก็เรา เลือกเอาที่ 30 นะครับ ให้มันมาตรฐานสากลนะครับ Hotkey นะครับ Hotkey เราสามารถเลือกได้ ถ้าสมมติว่าเรา เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ เป็นคีย์ลัดนะครับ เราจะบันทึกเราก็กด F2 นะครับ หรือเราจะเปลี่ยนจาก F2 เป็น Space Bar นะครับ แล้วก็คลิกแล้วก็มาคลิกที่ Space Bar มันก็จะขึ้น Space Bar หรือถ้าจะเอา F2 เหมือนเดิมก็เอา F2 หรือจะเอาที่ สมมุติว่า Record เราจะเอาที่ Control นะครับ ก็มาคลิก Key Control มันจะขึ้น Control นะครับ ตรงนี้ ผมเลือก F2 นะครับ ส่วนการ Paste นะครับ เขาบอกว่าให้กด Shift แล้วก็บวก F2 นะครับ ผมขอเปลี่ยนเป็น Space Bar ดีกว่านะครับ มันจะง่ายใกล้มือเวลาเราบันทึกนะครับเปลี่ยนเป็น Space Bar Capture ก็เอา F3 กำหนดปุ่มเป้าหมายก็เอา F4 แบบนี้นะครับ เสร็จก็ โอเคไปนะครับ มาดูต่อไป Effect นะครับ มาดู Effect Effect ก็คือ มาดูที่ คลิกซ้ายของเมาส์นะครับ คลิกซ้ายของเมาส์ ถ้าคลิกซ้ายของเมาส์ก็จะเกิด คลื่นแบบนี้นะครับ ถ้าเราใช้โปรแกรมนี้เป็นการบันทึกการสอน เราไปคลิกตรงไหนนะครับ มันก็จะเกิดขึ้นแบบนี้ ส่วนตรงเลือกสีตรงนี้นะครับ เราก็เลือกสี ตอนนี้เราจะเลือกสีชมพูหรือสีแดงสีดำอะไรได้ เราก็เลือกสี ผมเลือกสีแดงนะครับ ก็คลิกไปมันก็จะเป็นสีแดง ส่วน ตรงนี้นะครับ ระยะหน่วงเวลานะครับ ขนาดไซส์เราจะเอามากน้อยเท่าไหร่แล้วก็เพิ่มลดได้นะครับ ขนาดความกว้างของเส้นนะครับ เอา 5 เอา 10 เอา 5 15 5 พอดีนะครับ ถ้า 10 20 ไปมันจะเส้นตรงนี้มันจะหนานะครับ ส่วนตรงนี้ สามารถ ความช้าความเร็วความหน่วงเวลานะครับ เราเอาสัก ตรงๆกับตัวเลขที่เรากำหนดนะครับ ตอนนี้ผมกำหนดขอเป็นกำหนดเป็น 50 นะครับ โอเคแบบนี้นะครับ เวลาเรากดแค่นี้พอดีสวยงามนะครับ อันนี้สวยงาม แล้วคลิกขวานะครับ คลิกขวาเราจะใส่ไม่ใส่ก็ได้ ถ้าเราใส่ก็คลิกตรงนี้แล้วคลิกขวามันจะขึ้นสีน้ำเงินนะครับ คลิกซ้ายจะขึ้นสีแดง คลิกขวาจะขึ้นสีน้ำเงินแบบนี้ให้เราเห็นนะครับเราใส่ไปนะครับ ส่วนไฮไลท์นะครับ ไฮไลท์ตรงนี้เราก็ เวลาเรากดเลือกนะครับ เราจะเห็นว่าตรงนี้เป็นความฟุ้งของขอบไฮไลท์นะครับ ส่วนตรงนี้เป็น ความคมชัดหรือ opacity นะครับ ความสว่างความเข้มของแสงนะครับ เราเอาสักประมาณสัก70 เนาะประมาณสัก 70 ขนาดไซส์ก็ประมาณ 90 ก็ตามนี้นะครับ ส่วน cursor size นะครับ เขากำหนดมาให้ 1 นะครับ ก็พอดีถ้าเราอยากได้ขนาด cursor ตรงนี้ที่ลูกศรชี้นะครับ ใหญ่กว่านี้แล้วก็เพิ่มขึ้นมานะครับ เป็น ใหญ่กว่านี้นิดหนึ่งเพื่อให้มันเด่นก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็คลิกโอเคเข้าไปนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนของเรื่องการเซฟนะครับ เราจะให้ไฟล์ของเราไปเก็บไว้ที่ไหนนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้เอาผมเอาไว้ใน user ใน Sony ใน Document แล้วก็จะมีของ Ocam นะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกนะครับ ส่วน Time Line Limit นะครับ หรือว่า Work Team อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ หรือว่า Performance ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ Language เป็นเรื่องของภาษาก็มีภาษาเดียวนะครับ มีแค่นี้นะครับ ภาษาเดียว ก็เรียนรู้กัน การใช้งานก็ง่ายนะครับ เวลาเราจะใช้งานก็ เมื่อมันขึ้นเมนูแบบนี้แล้วก็กด Record หรือเราเปิดการทำงานเขาแล้วนะครับ เราก็มาที่ Hotkey ที่เราเริ่มไว้ก็คือ ถ้าจะบันทึกก็กด F2 ถ้าจะหยุดก็กด Space Bar นะครับแบบนี้นะครับ เครื่องจะ